วัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ สินค้าจะเป็นเหล็กแหนบนะคะก็เหล็ก เอช ยู พี เก้า นะงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมัน แต่มีเล่มหนึ่งนะคะ ที่เป็นตลับลูกปืนนะคะ เป็นมีดพกนะคะ ห้านิ้วนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งทุกเล่มนะคะเอออันนี้เข้าแถมได้อยู่วะ ดูก่อน ไม่ได้นะว่าจะแถมก็แถมไม่ได้นะตรงนี้ นะคะ อันนี้จุดที่ว่าเล่มเนี่ยไม่เพราะไอเบอร์มันเต็มนะคะ หมดเนาะ เอาแบบนี้จะ เรียนตั้งแต่เล่มที่หนึ่งดีกว่าหนึ่งถึงเก้านะคะ ส่วนเล่มนี้จะ ทีหลังเนาะโอเค มาเล่มที่หนึ่งนะคะ เล่มที่หนึ่งจะเป็นเหล็ก เอช ยู พี เก้า นะคะ งานตีร้อนนะคะ ชุบแข็ง ด้วยน้ำมันนะคะ เป็นงานกรีดใบมีดนะคะ นะ งานกรีดใบมีดนะคะกรีดไฟนะ งานกรีดใบมีดนะคะ ด้าม จะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ โมเสก รูรอยเชือกนะคะ สันจะอยู่ที่แปดมิลนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ สามจุดสอง นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่แปดมิลแม่ไม่เข้ามาไม่อยากเข้าฮะ
เอาหน่อย
มันหมดพี่โม่ฮะ
เอามา
สามจุดเจ็ด นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบนะคะรวมส่งนะ ไปทางพุ่นหน้าเข้ามาหน่อยแม่ไออ้อนุ เล่มที่สองนะคะ เล่มที่สองตัวนี้นะคะ เหล็ก เอช ยู พี เก้า นะคะงานตีร้อนเหมือนกันนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ผลโมเสกที่เราเช็คครบนะคะ สันจะอยู่ที่แปดมิลนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุด สอง สันหนาแปดมิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่สี่นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่ง มีนาเข้ามาเลยลูก ว่ามีนา มาเล่มที่สาม เล่มที่สามเป็นทรงเห็บนะคะ ทรงเห็บนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ เหล็ก เอช พี เก้า นะคะทำจากโมเสกล่องเลือดนะคะ หมวกโมเสกที่เราเชือกครบนะคะ นะคะ ผมเช็ดคมให้ดูก่อนแล้วนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดสอง นิ้ว ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดหก นะคะ สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่สี่มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่สี่นิ้วนะคะ เป็นงานแฮนด์เมดทั้งหมดเลยนะคะลูกค้า เฉพาะมีดนะคะ จะอยู่ที่มาห้าร้อยเก้าสิบรวมส่ง เล่มที่สี่ เล่มที่สี่จะเป็นตลับลูกปืนนะคะ ทำเป็นมีดสีดำนะคะ
是嘞。
ด้ามไม้พยุงด้ามกันนะคะ เป็นกาดทองเหลืองนะลูกค้า ก่อนส่งเปิดคมนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ห้านิ้วนะคะความกว้าง ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะคะสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ หกมิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ห้านิ้วนะคะ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะตลับลูกปืนนะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบนะคะรวมส่ง ปลายทางเพิ่มหนึ่งร้อยเล่มที่ห้าโบวี่นะคะจะเป็นเหล็ก เอช ยู พี เก้านะคะงานตีร้อนด้ามไม้พยุงนะคะฟูแท้งนะคะ มือเสกที่เราเชือกครบ นะคะ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันพืชทั่วไปนะคะลูกค้าแต่ว่าส่วนจุดจะทาน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์นะคะ นะคะ ตรงปกแน่นอนนะคะลูกค้านี่เป็นการไลฟ์สดนะคะเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะสองนาที นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะคะความกว้าง หนึ่งจุดเก้า สันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่สี่มิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ รับประกันคมนะคะ ส่งเกมไหนตลอดนะคะฟรีนะคะแต่ว่าลูกค้าเตรียมค่าขนส่งเองเลยได้ทันที เฉพาะมีดนะคะตัวนี้ แปดร้อยเก้าสิบรวมส่งปลายทางเพิ่มหนึ่งร้อยเหมือนกันหมดปลายทางเพิ่มหนึ่งร้อยทุกเล่มนะคะมาส่วนเล่มที่หก ทรงแคมป์คือมาเชเต้นะคะเพราะว่าปลายมันแหลมแน่บอแหลมแน่นะคะ มาเชเต้มันจะออกทู่เนาะแคมป์มันก็จะออกแหลมกว่านิดนึงนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะฟูแท้งนะคะ บุตรมือเสกที่เราเชือกครบนะคะ ทำลายใบมีดนะคะ มาไปหาแหละ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด นิ้วนะคะความกว้าง ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดสาม นะคะสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ห้ามิลนะคะด้ามยาวด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เก้าสิบ นะคะรวมส่งปลายทางเพิ่มหนึ่งร้อยเล่มที่เจ็ด แลมโบ้นะคะ แลมโบ้ขัดขาวนะคะทำ ร่องเลือดหนึ่งนะคะด้ามไม้พยุงนะคะโฟแท็กนะคะ บุตรมือเสกที่เราเชือกครบนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุด โมแม่นว่าสิบสอง สิบเอ็ดจุดเจ็ด นิ้วนะคะ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นิ้ว นะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุด หก นะคะ สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ หก มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ หกจุดสาม นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ เล่มที่แปด โบวี่ โบวี่กึ่ง ลัมโบ้นะคะ ท้ายเหล็กนะคะ เหล็ก ตัวเดียวกันนะคะ เอช ยู พี เก้า นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูแท้งนะคะ กาดทองเหลืองนะคะ งานขัดขาวนะคะ สวยพร้อมใช้งานนะคะ งานตีร้อนนะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูแท้ง หมุดอุเศษที่เราเชือกครบตรงปกแน่นอนนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม นิ้วนะคะ ความกว้าง ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสาม นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ ห้า มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ หกจุดสอง นิ้วนะคะ เฉพาะมีดจะอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ รวมส่ง เล่มที่ เก้า ตรงเหล็กนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ด้ามไก่นะคะ ปิดท้ายนะคะ ทองเหลือง นะ พยุงนะ ถ้าขัดขึ้นมาลายออกเลยนะ ไอ้อย่างทำ สันหยักนะคะ สันหยักนะ ร่องเลือดสามนะคะลูกค้า มีนางมาเรียนก็เลยนี่ <laughs> ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วนะคะ ความกว้าง ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ ห้า มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เล่มที่ สิบ มาเชเต้นะคะ มาเชเต้ขัดขาว นะ ลองเลือดหนึ่งนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูแท้งนะคะ หมุด <coughs> มือเศษที่เราเชือกครบ นะคะ เหล็ก เอช ยู พี เก้า นะคะ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะ งานตีร้อนนะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ สิบจุดสาม นิ้วนะคะ ความกว้าง ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสอง นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ ห้า มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดหก นิ้ว นะคะ <coughs> เล่มนี้เฉพาะมีด นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ รวมส่ง ไปทางเพิ่ม หนึ่งร้อย นะคะ ส่วนเล่มนี้ เล่มที่ สิบเอ็ด สินค้ามีพร้อมส่งนะ ห้า นิ้วนะคะ สันจะอยู่ที่ สี่ มิล ด้ามไม้พยุงนะคะ ไม่มีการบัตรจองปากเปล่านะ ต้องมีมัดจำนะคะ ไม่ได้นะคะลูกค้า หมุดมูเสกที่เราเชือกครบนะคะ สันตัวนี้จะทำเป็นซอง พี วี ซี แถมไปด้วยนะคะ เล่มนี้นะคะเล่มที่ เล่มที่สิบเอ็ดเนาะเล่มที่สิบเอ็ดนะคะเก้าสิบสิบเอ็ด แปดร้อยเก้าสิบนะคะรวมส่ง <coughs> ปลายทางเพิ่มหนึ่งร้อย นะคะ